วันนี้ Ford ประเทศไทยนะคะได้เชิญชวนสื่อมวลชนทั้งจากตลาดประเทศไทยแล้วก็ตลาดอาเซียนนะคะมาร่วมกิจกรรมทดสอบขับรถยนต์ Ford Generation ใหม่ รุ่นย่อยใหม่ล่าสุด ที่นี่ค่ะเมืองซาปา ซึ่งเป็นเมืองที่มีทิวทัศน์สวยงามนะคะ เปรียบเสมือนเป็นสวิตเซอร์แลนด์ของประเทศเวียดนามเลยค่ะสำหรับกิจกรรมในครั้งนี้นะคะ Ford จัดขึ้นภายใต้คอนเซปต์ Ford Next Level Experience นะคะเพื่อต้องการสื่อสารถึงการสร้างประสบการณ์ใหม่ที่เหนือชั้นยิ่งกว่าเดิมนะคะ หลังจากการเปิดตัวรถยนต์รุ่นใหม่ของเรานะคะ ได้นำเสนอรถยนต์ที่มีความโดดเด่นทางด้านการออกแบบนะคะ นวัตกรรมเทคโนโลยีทันสมัย การนำเสนอฟีเจอร์ใหม่ๆ ซึ่งไม่เคยมีมาก่อนนะคะ นับว่าเป็นการสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ แล้วก็ตอบโจทย์การใช้งานของผู้บริโภคที่ต้องการความหลากหลายในการใช้งานรถยนต์ทุกวันนี้มากยิ่งขึ้นค่ะสำหรับรถที่เรานำมาใช้ในการทดสอบขับในครั้งนี้นะคะ ประกอบไปด้วยรถยนต์ Ford Ranger Stormtrak นะคะ รถ Ford Everest Wildtrak รถยนต์ Ford Ranger Raptor นะคะ ทั้งรุ่นเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ ลิตร เบนซิน วี หก นะคะ แล้วก็รุ่นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตร ดีเซล รวมถึงรถ Ford Ranger เอ็กซ์ แอล เอส ซึ่งเป็นรุ่นย่อยใหม่นะคะ เป็นรถกระบะยกสูงเกียร์ออโต้ที่มาพร้อมกับราคาคุ้มค่าค่ะ เส้นทางที่เราใช้ทดสอบขับในครั้งนี้นะคะ เริ่มต้นจากในตัวเมืองซาปา โดยผู้สื่อข่าวนะคะ ได้วิ่งบนถนน local road นะคะ หรือว่าถนนชนบท ผ่านหมู่บ้านของชนเผ่าท้องถิ่นนะคะ แล้วก็เรียกว่าได้ทดสอบหลากหลายฟังก์ชันด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นการควบคุมพวงมาลัยนะคะ การควบคุมรถในพื้นที่แคบ การหักเลี้ยวนะคะ ระบบช่วงล่างนะคะ ที่ช่วยให้นั่งสบายนะคะ ขับขี่ปลอดภัย กล้อง สามร้อยหกสิบ องศาต่างๆ ภายในรถนะคะ ได้ทดสอบขึ้นเขานะคะ ได้ทดสอบกำลังเครื่องยนต์ของรถด้วยนะคะ และเป้าหมายของการเดินทางในครั้งนี้แน่นอนค่ะอยู่ที่นี่คืออ่างเก็บน้ำเซียวมีที่นะคะ เรียกว่าเป็นเป้าหมายของการเดินทางที่ด้านหลังเนี่ยเป็นนาขั้นบันไดเอกลักษณ์อีกอย่างหนึ่งเลยของเมืองซาปาค่ะ และเราได้ใช้นาขั้นบันไดของที่นี่ค่ะ เป็นพื้นที่ในการทดสอบขับ เรียกว่าเป็นการสร้างสรรค์ track ในการทดสอบที่มีเอกลักษณ์และไม่เหมือนใครจริง ๆ ซึ่งที่นี่นะคะแน่นอนว่าได้ทดสอบหลากหลายฟังก์ชันด้วยกันเลย โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ โหมดการขับขี่ต่างๆ ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นเอกลักษณ์ของ Ford ที่เราได้นำมาใช้ในครั้งนี้ไม่ว่าจะเป็นโหมดทรายนะคะ โหมดหิน โหมดโคลนนะคะ แล้วก็สำหรับ Ford Ranger Raptor แน่นอนว่ามีการทดสอบโหมดบาฮานะคะ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของ Raptor เลย และก็ฟังก์ชันใหม่ด้วยนะคะ เรียกว่า Trail Control หรือว่าเป็น Cruise Control สำหรับการ Off Road นะคะ เป็นฟังก์ชันใหม่ที่มีทั้งใน Raptor สองจุดศูนย์ ลิตร และ Raptor สามจุดศูนย์ ลิตรค่ะ นอกจากนี้นะคะ Ford ยังเน้นย้ำความเป็นผู้นำของการผลิตรถกระบะ เพื่อตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่นะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งรถยนต์ Ford Ranger Stormtrak ที่มาพร้อมกับฟังก์ชันใหม่ล่าสุดนะคะ เรียกว่า Flexible Rack System หรือว่าระบบราวหลังคาและ Sport Bar แบบปรับได้นะคะ ตรงนี้เนี่ยแน่นอนว่าผู้สื่อข่าวจะได้ทดสอบการใช้งานของฟังก์ชันนี้ ซึ่งไม่มีในรถยนต์รถกระบะรุ่นอื่น ๆ เลยค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะ คือการสร้างสรรค์ประสบการณ์ที่เหนือไปอีกขั้นในแบบ Ford Next Level Experience ค่ะ